เกิดขึ้นมาได้สิบวันก็มีเรื่องที่ต้องทำแล้วนะครับ
การทำลายล้างสูง อันนี้มันจะถ่ายยังไงอะคะหรือเราเอาแบบนี้ก่อนไหมป้ามีความห่วงนะคะ
เครียดเลยเครียดเลยลูกน้องน่ารักไหม น้องน่ารักไหมลูก อืมน่ารัก
ดูดิดูดิ
โอ้โหดูเลยดูหน้าดิ
ดูหน้าเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
วาวดึง
and Crew เย่
เย้
วันนี้เรามีภารกิจนะครับผมกับลูกของเรานะที่เพิ่งเกิดมาได้แค่สิบวันเท่านั้น
ใช่
ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกของเรานะฮะก็คือน้องวนานะลูกคนใหม่ของเรานะฮะก็เป็น
อ่า ลูกคนใหม่
เป็นลูกที่เกิดขึ้นมาได้สิบวันนะฮะก็มีเรื่องที่ต้องทำแล้วนะครับนั่นก็คือต้องมาถ่ายแบบนั่นเองอ่า
<laughs> ใช่ ถูกต้องถ่ายแบบเด็กแรกเกิดนะคะซึ่งครั้งนี้เราก็มาใช้บริการของ
ใช่ครับ
Smally Studio เหมือนเดิม
เหมือนเดิมซึ่ง Smally Studio ก็คือเป็นสตูดิโอที่ถ่ายให้น้องนวาตั้งแต่วันที่นวาเกิดมาสิบวันเหมือนกัน
ต้อง
วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าโอเคในมุมของเด็กผู้หญิงหรือว่าน้อง
อาธีมลูกสาวคนละธีมกัน
วนาจะมีธีมอะไร
ใช่ค่ะอันนี้ no sponsor นะใช้บริการจริง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากันเป็นคู่เลยเขาจะมีธีมถ่ายพี่น้องด้วยนะจ๊ะอ่าแล้วก็ถ่ายครอบครัววันนี้เรามีหลายธีมมากไปดูกันนะคะว่าจะรอดไหมพี่ชายเขาเนี่ย
ใช่ ใช่ ไม่ความปัญหาของวนาคืออะไรวนากับนวาไม่เหมือนกันนวาเนี่ยยังตื่นง่ายกว่าแต่วนาเนี่ย
อ่า ใช่ หลับตลอด
หลับตลอด
เป็นแบบเด็กเรียบร้อย
เออเป็นเด็กเรียบร้อย
กินนมนิดนึงหลับนมนิดนึงหลับแค่นั้นเลยนะคะ
ตื่นน้อยมากวันหนึ่งอ่ะ
ใช่แต่วันนี้พี่ชายเขากำลังนอนอยู่ในรถเขาเรียกว่าเติมพลังอยู่
อยู่ในรถตู้ ครับ
ซึ่งถ้าเขาตื่นเนี่ยก็จะมีความน่ากลัวเล็กน้อย
ความอลหม่าน
ความอลหม่านการทำลายล้างสูงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่ชายเขาจะป่วนแค่ไหนกับน้องในวันนี้กับน้องที่นอนอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไปดูกันว่าตอนนี้
เย้
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วไป
หลับ อุ้ยมาเป็นชั่วโมงแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรีฟงานนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในธีมซินเดอเรลล่าค่ะ
อืม
รองเท้าของรองเท้าแก้ว
ไหนเราจะอุ้ย
ไปเอามาจากไหนนะ Go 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 ไอ้ ยิ้ม ปาก ทำไมกล้องถ่ายมาสวยจัง
ยิ้มหน่อยหรอกยิ้ม
หัวคิ้วใส่เลย
เครียดเลยเครียดเลยลูก
เป็นคนตลก ผัดฝีมือไปนะคะ ไปเป็นคือเซตซินเดอเรลล่าเนี่ยคือเป็นเซตธีม special ที่แบบว่าเอ่อวาว request ไปนะคะ ซึ่งจริงๆทางสตูหรือทางพี่ๆทีมงานเนี่ยเขาก็จะมีธีมที่เขาแบบมีให้อยู่แล้ว เช่นธีมท้องฟ้าธีมตรุษจีนธีมคริสต์มาสธีมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกได้หมดเลย แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนเนี่ยรู้สึกว่าอยากได้อะไรที่มันแบบมีความ special ไม่เหมือนใครหรือชอบอะไรแล้วอยากจะเติมใส่เข้าไปในธีมก็ request ได้นะคะ ซึ่งสำหรับน้องวานาเราก็ยังคงความดิสนีย์อยู่นะคะ ก็คือเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นั่นเอง ซึ่งทางพี่ๆเขาก็ไปปริ้นเอ่อปราสาทต่างๆ ใดๆออกมา ก็แบบเตรียมรถฟักทองเตรียมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยสำหรับธีม special เมื่อกี้ที่ได้เห็นไปนะคะ เราก็จะมีธีมท้องฟ้าด้วยเป็นนางฟ้าอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง แล้วก็มีธีมอะไรอีก มีอีกเยอะเลยอะ่ะเดี๋ยวติดตามกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายธีมสีชมพูเนี่ยน้องมีแอบแบบว่าถอดเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วป๊าป๊าเนี่ยไม่ให้ถ่ายอ่าซึ่งตอนนี้แบบว่าเขาเรียกว่าป๊ามีความห่วงนะคะ ห่วงลูกสาวแล้วก็เดี๋ยวรอแบบว่าเออใส่เสื้อผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วออกกล้องได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอีอี
ได้ครับได้หน้าแล้วได้หน้าแล้วกดได้
เบรกกินนมครับทุกคนครับตอนนี้ไม่งั้นไม่ไหวแล้วกองทัพต้องเดินด้วยนม
ใช่เขาก็
ฉันจะไม่ทน
ถ้าเขาร้องนี่แสดงว่าเขาต้องการมากแล้ว แต่ความจริงคือถ้าได้เวลาเขาจะตรงเวลามาก
มาแล้วฮะ น้องนวา ไปขุดมาจากเตียงเรียกได้ว่าหลับปุ้ย ไหนน้องดูสิ น้องน่ารักไหม น้องน่ารักไหมลูก สาวคิ้วไปนิดนึงนะลูก หนูต้องน่ากลัวน่ากลัวสิ แงว แงวลูกแงว อ่านี่ก็คือเป็นถ่ายเหมือนแบบว่าปีเกิดเขาคือถ่ายทั้งกระต่ายทั้งเสือเพราะว่าในเชิงแบบมันหลายๆศาสตร์อะบางศาสตร์ก็บอกว่าเออมันยังไม่ข้ามไปปีกระต่ายเลยบางแต่ถ้าสากลก็คือข้ามเป็นปีกระต่ายแล้ว
แต่ถ้า
เออแต่จีนน่ะยังไม่จีนเอยไทยเอยอะไรก็ตาม
ไทย เขายังนับว่าเป็นปีเสือ
ยังนับว่าเป็นปีที่แล้วอยู่นะครับมันก็เลยอยากให้เขาเป็นเสือแล้วก็เขาบอกเด็กเกิดปีเสือก็คือจะเฮงด้วยเขาก็เลยควบสองปีเลยก็คือทั้งปีเสือทั้งปีกระต่ายให้ให้พี่ๆช่วยเปลี่ยนเป็นเสือด้วยแล้วก็บอกว่าอยากให้แบบดูน่าเกรงขามดูน่ากลัวดูแบบอนาคตแบบกุมบังเหียน
ยังไม่
ดูเสือสาวแล้วดูครับ มุ้งมิ้งสุด
ชอบมากเลยไส้สับปะรด
แต่ถ้าเด็ก ค่ะรอยยิ้มค่ะวันนา
นั่งดีกว่า นั่งดูน้องเหรอคะ
น่าตัวร้อน
พี่มีนาวารักน้องไหม บอกน้องจ๋า
รักน้อง
น้องจ๋า
รักนะ
รักนะ
เฮ้
ชอบล้อเลียนชอบล้อเลียน
เสียงตามน้อง
วันนี้นาวามาทำอะไรคะ
ได้ลูก
<laughs> งั้นนาวาต้องเปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม ถ่ายกับน้องใช่ไหมไปไปเปลี่ยนชุด ถ่ายกับน้อง
เบาๆลูกเบาๆจับน้องจับเบาๆลูก
เก่งมากเลยนะวา
น้อย บ้านบ้านบ้านใหม่
มองกล้องเลยลูก หนึ่งสองสามยิ้มน้องยิ้ม
อ่ะกว้างๆก่อนอ้าปากกว้างๆอ้า ยิ้มสามสองหนึ่ง รักน้องเนาะน้องก็รักผมนะ โอเคเลยดีมากมาย
ต่อไปนี้เราจะให้น้องวนาถ่ายรูปทุกวันเลยครับปกติกินยากมากกว่าจะกินหมด
ระวังครับ เดี๋ยวอันนี้ก่อนเราไว้ตัดนะคะถ้าเราทำอย่างนี้มันอันตรายนะ
แต่วันนี้ก็คือแบบ กินเยอะมากแต่วันนี้เราก็จะมีแผนว่า
ตัดมาให้ให้พี่ตัดได้
ให้กินให้ให้
กำพี่นาเจ๊น่ะพี่นาขอแบบไหนลูกกำแบบ
active ทุกวันใช้งานทุกวันตั้งแต่เกิด
ถือยังไงนะ กรรไกรต้องถือยังไงนะ
ที่แบบเป็นระดับดาว
ได้นุ่นนุ่นนุ่นไหนดูสิคะค่าตัว
อยากจริงจังจัดเต็ม
ใช่แล้วของคุณแม่
อืม น่ารักเนาะ หน้าเหมือนผมเลย น่ารักได้ผม สวยได้ผม ครับผม เห็นไหม
อันเดียวน่าจะมี
ต้องนะคะ
อันเดียว
acting เหรอ
ใช่วันนี้เนาะ
ใช่แต่ประเด็นคือจะได้ใช่ไหม ได้ก็จะดีมาก
พอชอบทายาก แต่อันนี้มันจะถ่ายยังไงอะคะหรือเราเอาแบบนี้ก่อนไหม
ไม่ใช่น่าจะเป็นว่าพี่หนึ่งกับน้องวาและวนาอยู่ standby แล้วเหลือเขาคนเดียวที่จะต้องเข้ามา
อ่า
ต้องเป็นแบบนั้น
เข้ามาจุ๊บน้อง
ใช่ช็อตเดียวโชว์คือเราต้องพร้อมอ่ะตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวถ่ายท่ายากกันนะครับผมก็คือท่านี้ทุกคน
ป๊าป๊าเลือกท่ายาก
อยากได้ท่านี้นะฮะซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมแผนอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดภาพนี้ขึ้นได้นะฮะ
ซึ่งถ้าเขาตื่นเนี่ยก็จะมีความน่ากลัวเล็กน้อยการทำลายล้างสูง
แนวแนวไปด้านนี้เลยค่ะคุณ
อ่ะน้องมาหอมน้องมาหอมเออ
ระวังหอม
การทำลายล้างสูงมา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 ผัด
เขาไอ้นี่
เขาจะเล่นอันนี้จะ
จะเล่นจะเล่น
หันมาได้ค่ะได้ค่ะหันมาได้ค่ะได้ค่ะ
แม่มาไป
อ๋อ
เอาเดี๋ยวมามาไปงั้นน้องจุ๊บก่อนจุ๊บน้องก่อน
จุ๊บน้องก่อนเออ
จบแล้ว
หอมหอมหอมหัวหอมหัว
ได้ได้ค่ะได้
โอ้เก่งจังเลยขออีกที
มา
หนึ่งสองสาม
ดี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 หย่อนมัน
โอลหม่านสุด
อันนี้แม่แม่เจ็บ
เอาไม่
ว่า
ๆว่า
ดี
ยี่ อืมน่ารักครับ
ดูดิดูดิ
โอ้โหดูเลยดูหน้าดิ
ดูหน้าเลย
อันนี้คือหน้าแบบวิงวอนขอนมนะทุกคน หนูหิวหนูหิว <laughs> ถ่ายรูปเด็กนี่ก็โอ้โหต้องรัวชัตเตอร์หนักๆเลยอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยเขาถ่ายหลายตีมากเลยนะ
เซ็กซี่หรือเปล่า อาปาให้ผ่านไหม
นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย
อาปาว่าไง
ไม่ให้ผ่าน
ไม่ให้ผ่านแล้วทำไง
ไม่ให้โพสไง
เก็บไว้คนเดียวเก็บไว้ดูคนเดียว และเราก็ผ่านพ้นมันไปได้ดีเนี่ย
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือมาตั้งแต่ฟ้าสว่างตอนนี้ยันฟ้ามืดแบบมืดมาก
ใช่นะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกชั่วโมง
ๆหกชั่วโมง
ในการถ่ายรูปลูกนะคะ
ใช่ครับ
แล้วทุกคนก็น่าจะได้เห็นความอลหม่านของเต้าคนโต เพราะเต้าตัวเล็กคือหลับหลับอย่างเดียว
อืม ใช
ตื่นมาขอกิ่นนมแล้วก็หลับขอกินนมก็หลับ
ไม่แต่ความโอลหม่านของเต้าตัวเล็กก็คือว่าจะต้องลุ้นว่าจะได้ช็อตไหนเพราะเต้าตัวเล็กก็คือหลับตลอดเวลา
ใช่ แต่ว่ามันก็เป็นวัยนะคะ เพราะตอนนวาตัวเท่านี้เขาก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม ใช
แล้วก็คือเขาก็จะยังอยู่ในจุดที่หลับกินหลับกินแต่เดี๋ยวพอเจ้าตัวเล็กโตขึ้นเท่าพี่นวาเนี่ย
่ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ก็คงจะคูณสองเลย
ใช่
นะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไปกับความอลหม่านของเราในวันนี้
ใช่แล้วก็ขอเขาเรียกว่าคือชื่นชมทาง Small Studio ด้วยเพราะเขาเก่งมากคือใช้คำว่านอกจากมีความเชี่ยวชาญในการดูแลเด็กทารก
โอ้ดูแล
newborn แล้ว
เขายังมีแบบว่าทริคในการทำให้น้องแบบไม่ร้อง่ในการแบบทำให้น้องอยู่ได้หรือทำให้น้องยิ้ม
ใช ใช
ก็จะมีทริคมากมาย
่ แล้วที่ต้องชื่นชมก็คือพี่ตากล้องเนาะคือเขาสามารถแบบลืมตาแค่แบบวิเดียวปุ๊บแชะปุ๊บ
คือแบบต้องจ้องเลยอ่ะ
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบสุดยอดมาก
ก็สุดยอดมาก
ก็ใครก็ตามที่แบบว่าเออแบบมีลูกนะฮะถ้ายังไม่มีก็ลองไปมีดูนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วนะฮะก็ลองเขาเรียกว่าคือลองดูเนาะว่าอยากจะมาถ่ายรูปแบบนี้เก็บเป็นความทรงจำครั้งในชีวิตเพราะว่าเขาเป็น
ซึ่ง
newborn แค่ครั้งเดียวในชีวิต
ใช่นะคะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เราจะมาถ่ายกันอีกไหม ก็ต้องอาจจะเป็นตอนที่เนาะ
ลูกคนที่สามครับผม
อ๋อ
ครับ
โอเค งั้นนารีบปิดคลิปดีกว่าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กด subscribe กดทุกอย่างที่จะกดได้นะคะ
และเราจะพาทุกคนไปดูทุกอย่างครับ